สรุปข่าวเศรษฐกิจเข้าใจง่าย ในไม่กี่นาที รู้ไว้ไม่ตกข่าวค่ะ
เคยรู้สึกไหมครับว่าบางทีตลาดหุ้นก็ทำตัวสับสน ส่งสัญญาณมาหลายอย่างพร้อมกันจนเราจับต้นชนปลายไม่ถูก วันที่ 14 ตุลาคมที่ผ่านมาเนี่ยคือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดเลยครับ ตลาดปิดแบบที่เรียกได้ว่าเสียงแตกกันอย่างรุนแรง เรามาเจาะลึกกันดีกว่าครับว่าภาพที่มันขัดแย้งกันแบบนี้มันกำลังบอกอะไรเราอยู่
ดูภาพนี้สิครับ มันฟ้องทุกอย่างเลย Dow Jones เนี่ยปิดบวกไป 0.4%แต่พอมาดู S&P 500 กลับติดลบไป 0.2%และที่หนักที่สุดก็คือ Nasdaq ที่เต็มไปด้วยหุ้นเทคเนี่ยครับ ร่วงไปถึง 0.8%เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมตลาดถึงเหมือนถูกดึงไปคนละทิศคนละทางแบบนี้ล่ะครับ
โอเคครับ ปัจจัยแรกที่ฉุดตลาดลงมาเนี่ยมาจากข้างนอกประเทศเลยครับ เป็นเรื่องใหญ่ด้วย นั่นก็คือความตึงเครียดทางการค้าระหว่างสหรัฐกับจีน ที่กลับมาร้อนระอุขึ้นมาอีกครั้ง
เรื่องของเรื่องก็คือ จู่ๆทางการจีนก็ออกมาตรการแบนบริษัทในเครือของสหรัฐ ซึ่งการเคลื่อนไหวแบบนี้เนี่ยมันส่งแรงกระเพื่อมไปทั่วตลาดเลยครับ โดยเฉพาะหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีใน NASDAQ ที่พึ่งพาห่วงโซ่อุปทานระหว่างประเทศเยอะสุด ก็เลยโดนเทขายหนักกว่าใครเพื่อนเลย
แต่ในขณะที่ข่าวร้ายกำลังถาโถมเข้ามาเนี่ย มันกลับมีอีกแรงหนึ่งครับที่พยายามจะสวนกระแสขึ้นมาจากในประเทศ เป็นฮีโร่ที่มาแบบไม่มีใครคาดคิดเลยทีเดียว
บวก 7.1%ในวันเดียว โห ท่ามกลางตลาดที่แดง ๆ แบบนี้เนี่ยนะ ตัวเลขมหัศจรรย์นี้มันเป็นของใครกัน
และเจ้าของตัวเลขนี้ก็คือ หุ้นของ Wells Fargo ครับ ธนาคารยักษ์ใหญ่ของสหรัฐที่ประกาศข่าวดีออกมา จนนักลงทุนแห่เข้ามาซื้อหุ้นกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียว แต่เรื่องมันซับซ้อนกว่านั้นนะครับ แม้ Wells Fargo กับ Citigroup จะหุ้นพุ่งขึ้นใช่ไหมครับ แต่ลองไปดู JP Morgan กับ Goldman Sachs สิกำไรก็ดีนะ ดีกว่าที่คาดด้วยซ้ำแต่หุ้นกลับร่วงซะงั้น นี่แหละครับ มันเป็นสัญญาณที่ชัดเจนเลยว่า ความเชื่อมั่นในตลาดโดยรวมมันเปราะบางมากจริงๆ ขนาดว่าข่าวดีเรื่องกำไรก็ยังเอาไม่อยู่
แล้วความกังวลเนี่ยมันไม่ได้หยุดอยู่แค่ที่ตลาดหุ้นนะครับ สัญญาณเตือนที่ดังกว่านั้น มาจากสถาบันการเงินที่ทรงอิทธิพลที่สุดของโลกเลย
เริ่มจากฝั่งธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดก่อนเลย คือท่านประธานออกมาพูดถึงความเสี่ยงขาลงต่อการจ้างงาน พูดง่ายๆก็คือ เขาเริ่มกังวลเรื่องตลาดแรงงานแล้วล่ะครับ ซึ่งพอนักลงทุนได้ยินแบบนี้ก็ยิ่งใจเสียกันไปใหญ่สิครับ
ส่วนทาง IMF นี่เตือนแรงไปครับ ชี้เป้าไปที่หุ้นเทคเลยนะ ที่วิ่งกันมาแรงๆ ด้วยกระแส AI เนี่ยบอกว่าอาจจะเจอการปรับฐานที่รุนแรงและฉับพลันได้ ก็คืออาจจะโดนเทขายหนักๆ ได้ทุกเมื่อนั่นเอง เหมือนเป็นการตอกย้ำว่า เฮ้ย ราคาตอนนี้มันอาจจะแพงเกินไปแล้วหรือเปล่า
เพราะสถานการณ์มันดูไม่น่าไว้วางใจแบบนี้ สิ่งที่นักลงทุนทำก็คืออะไรครับ ก็คือการวิ่งหาสินทรัพย์ปลอดภัย หรือ safe haven ไงครับ พูดง่ายๆก็คือสินทรัพย์ที่เชื่อกันว่าจะยังคงมูลค่าของมันไว้ได้ แม้ตลาดจะผันผวนแค่ไหนก็ตาม และหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดก็คืออันนี้เลยครับ ราคาทองคำครับ พุ่งทะยานทำสถิติสูงสุดใหม่ นี่คือสัญญาณที่ชัดเจนมากๆว่าเงินกำลังไหลออกจากสินทรัพย์เสี่ยงอย่างหุ้นไปหาที่หลบภัยกันแล้ว ซึ่งมันก็สะท้อนความกลัวจากคำเตือนของทั้งเฟดและ IMF แบบเต็มๆเลย แล้วทั้งหมดนี้มันบอกอะไรแล้วล่ะ ถ้าให้สรุปภาพรวมของตลาดในวันนี้เนี่ยนะครับ มันก็เหมือนการเล่นชักเยอกันเลย ใช่ครับ มันคือการชักเย่อของจริงเลย ฝั่งหนึ่งเนี่ยก็พยายามจะดึงขึ้นด้วยข่าวดีเรื่องผลประกอบการธนาคารที่แข็งแกร่งมาก แต่อีกฝั่งหนึ่งก็ดึงลงสุดแรงเหมือนกัน ด้วยความกังวลเรื่องสงครามการค้า แล้วก็คำเตือนจากสถาบันใหญ่ ๆ ผลที่ออกมาก็เลยเป็นอย่างที่เห็นครับ คือไม่มีใครชนะขาด ตลาดก็เลยปิดแบบผสมผสมกันไปแบบนี้ คำถามสำคัญที่ทิ้งไว้ก็คือ ในเมื่อมีแรงดึงไปคนละทิศคนละทางที่ทรงพลังขนาดนี้ไอ้ความสมดุลที่มันดูเปราะบางเหลือเกินเนี่ย มันจะอยู่ไปได้อีกนานแค่ไหน หรือว่านี่อาจจะเป็นแค่ความสงบก่อนพายุลูกใหญ่จะมากันแน่
ขอบคุณที่รับชมค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามรู้ไว้ไม่ตกข่าวแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ